สวัสดีครับมาพบกับน้าเอกเจ้าชาย บี เอ็ม อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับน้าเอกก็เข้างานมาแล้วเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าผมจะพาไปทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็จะไปเดินตามหารถลูกค้าลูกค้าเพิ่งผ่านไฟแนนซ์ครับสำหรับลูกค้าที่ จองรุ่น สามสองศูนย์ ดี แอล ซี ไอ สอง เดี๋ยวผมจะเล่า story ให้ฟังนะ ว่าลูกค้ารายนี้นะครับอยู่แถบระยองนี่เองฮะ นะครับก็คือจริงๆเนี่ยช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยลูกค้า ไม่สะดวกที่จะเข้ามาเลยที่โชว์รูมนะครับแต่เราไม่เคยติดต่อลูกค้ามาก่อนนะแต่ลูกค้าเขาดูรีวิวของเรานะครับในโซเชียลต่างๆใน Facebook นะครับหรือว่าในแอปเขียวนะครับแล้วก็ตาม YouTube ด้วยนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยครับมาวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราคมซึ่งศูนย์ยังไม่เปิดเลยนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็คือรปภนะครับที่ประจำอยู่ที่ศูนย์เนี่ยเขาก็บอกลูกค้าว่าให้ลูกค้ากลับมาอีกทีนึงนะประมาณสักวันที่สามอะไรประมาณนี้นะครับแล้วทีเนี้ยวันเปิดงานวันที่สามคือผมมาทำงานแล้วนะวันที่สามเนี่ยลูกค้าก็มาแต่เช้าเลยมาพร้อมกับลูกสองคนนะครับแล้วก็พอมากับลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าถามว่าลูกค้ามาดูรุ่นไหนนะครับรุ่นที่เขามาดูเนี่ยพี่เป็นรุ่นนี้เดี๋ยวผมพาไปดู สำหรับรุ่นที่เขา มาดูนะครับตั้งใจมาดูเลยเป็นรุ่นนี้นะครับ สามสองศูนย์ ดี Sport ที่ผมประกาศขายไปในราคา หนึ่ง จุดเก้าเก้า ล้านเป็นรุ่นนี้นะ อ่า แต่ดูไหม ว่าจบรุ่นไหน เดี๋ยวผมพาไปดูครับจริงๆเนี่ยต้องชมลูกค้าด้วยนะครับในความอยากได้ของลูกค้านะครับก็ต้องชมไฟแนนซ์ด้วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยพอหลังจากจองนะจองเมื่อวันที่วันที่สามใช่ไหมครับกลับไปปุ๊บเนี่ยลูกค้าเขาก็ไปเตรียมเอกสารเลยแล้วเอกสารเนี่ยลูกค้าส่งมาให้ผมแล้วก็ส่งมาเอกสารชิ้นสุดท้ายส่งมาเมื่อวันที่เป็นวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือประมาณวันที่หกนะครับแล้วทีเนี้ยในเรื่องของแคมเปญอะไรต่างๆออกมาเสร็จปุ๊บ ไฟแนนซ์คีย์งานเข้าไป หนึ่งชั่วโมงผลอนุมัติออกมาเลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าโอ้โหลูกค้าการอนุมัติของเขาเร็วมากนะครับเพราะว่าความเตรียมพร้อมของเขามีแบบเต็มที่สุดๆนะครับ ซึ่งวันนี้เองจริงๆเนี่ยผมจะ มาเดินตามหารถให้ลูกค้านะ ผมคิดว่าที่สต็อกของผมเนี่ยที่อยู่ที่โชว์รูมพัทยาเนี่ย รถลูกค้าน่าจะอยู่ในสต็อกเรานะครับ อ่าเพราะว่าก่อนที่จะปิดปีใหม่เนี่ยรถมาส่งที่นี่ค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูด้วยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกัน ชั้นแรกไม่มีสีดำนะ สามสองศูนย์ ดี M Sport แอล ซี ไอ สอง สีดำนะฮะ อ่าเรามาถึงที่ชั้นสองแล้วโอ้โหเพียบบอกเลยเพียบอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เลยฮะ ซึ่งรุ่นรถที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับก็จะเป็นรุ่น สามสองศูนย์ ดี แอล ซี ไอ สอง คันนี้คันนี้สีดำเห็นไหม เห็นไหมสีดำนะฮะ สีดำสวยดุๆเลยแล้วก็ลูกค้าสั่งเปลี่ยนกระจังหน้าด้วยให้เป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้ อ่ารถดำดุอยู่แล้วนะฮะเข้มขลังอยู่แล้วนะฮะใส่กระจังหน้าดำเข้าไปด้วยโอ้โหดูสิครับ รถบนสต็อกเราเพียบเลยนะครับ สามสองศูนย์ ดี M Sport แอล ซี ไอ สอง นะครับนี่ มีให้เลือกสรรเยอะแยะเลยรวมถึง เอ็กซ์ วัน อ่า ไอ เอ็กซ์ สาม ดูสิโอ้โห มีเยอะเลยนะ เอ็กซ์ วัน สีขาว ไอ เอ็กซ์ สาม อ่าซีรีส์ห้า ห้าสามศูนย์ อี อ่า ซีรีส์ห้า สามสิบ อี M Sport Pro นะครับ รวมถึงมินิด้วยน้องๆมินินะฮะ นู่นเพียบเลยโอ้โห ผมก็เจอรถลูกค้าแล้วครับตอนนี้ซึ่งรถลูกค้าก็น่าจะเป็นคันไหนสักคันหนึ่งแหละที่เป็นสีดำอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมทำเรื่องอ่าสั่งรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอเอกสารที่แจ้งเลขเครื่องเลขถังมาว่ารถของลูกค้าคันไหน พี่ทีมงานหลังบ้านเราครับจะเป็นคนคอยดูแลรถนะครับจัดรถนะครับพี่โต้งนะฮะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ อยากได้รถรุ่นไหนนะครับมาชมรถมาดูรถที่โชว์รูมเราได้เรามีจริงๆอ่ะเกือบทุกรุ่นนะอะ ยกเว้นรุ่นที่หายากแบบ limited สุดๆนะ เนี่ย ไอ เอ็กซ์ สาม นะฮะ น่าจะมีคนสั่งจองนะถึงขับลงไปแบบนี้นะฮะ วันนี้ผมก็ได้โอกาสพามาชมเลยฮะนี่ฮะโอ้โหมีเยอะนะ เฮ้ยสามคันสีดำมีสามคันนี่ด้วยหนึ่งคันสีนี้สี Brooklyn Grey นะครับสี Brooklyn Grey อันนี้จะเป็นสีเทา เทาเขาเรียกจะเรียกว่าเทาอ่าเทานมก็ได้นะสวยๆนะฮะ นี่โอ้โหแดดร้อนนะ พาพามาชมสีขาวกันหน่อยครับนี่สีขาวนะครับ สีขาว แอล ซี ไอ สอง ครับ สวยไหม นี่เห็นไหมฮะถุงยังไม่ได้เอาออกเลย ถุงยังไม่ได้เอาออกเลย เพราะว่ารถมันเป็นรถใหม่ที่เพิ่งลงมานะครับก็ อ่าเทรลเลอร์เขาเพิ่งมาส่งเมื่อประมาณช่วงก่อนปีใหม่นะ นะครับ ล็อตใหม่ทั้งหมดครับ อ่าสนใจรุ่นไหนยังไงสอบถามมันเข้ามาได้นะ ในส่วนพื้นที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสต็อกรถชั้นสองนะครับจริงๆเรามีทั้งหมดสองชั้นนะผมพาเดินดูทั่วเลยวันนี้นะครับ ศูนย์เราอยู่ที่พัทยานะพี่นะ อยู่ที่พัทยานะครับ อ่าดูสิดูสิ อันนี้คือชั้นหนึ่งชั้นแรกที่ผมพามาเดินดูนะครับ ตรงนี้ชั้นหนึ่ง นะฮะ โอ้โหรถคันนี้สวยจังเลยรถใครเอ่ย นี่ อันนี้เหมือนจะเป็น เอ็กซ์ สี่ นะ เอ็กซ์ สี่ นะครับ นี่ฮะ ใครที่กำลังหา เอ็กซ์ สี่ อยู่ก็ รถเริ่มเหลือจำนวนค่อนข้างน้อยมากนะครับ อันนี้จะเป็น สามสองศูนย์ ดี Sport น่าจะขยับไปส่งมอบครับ อ่า วันนี้ก็จะเป็นทยอยส่งมอบแล้วนะฮะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ ทันนะสำหรับ สามสองศูนย์ ดี Sport นะครับ เพราะว่าราคาเป็นรถราคาพิเศษแบบสุดๆเลยนะฮะราคาเปิดตัวนะ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าราคาพิเศษตอนช่วงปลายปีอ่ะเหลือล้านเก้าอ่ะ โหดมากล้านเก้าอ่ะพี่ คุ้มคุ้มคุ้มผมจะพาไปดูมุมห้องส่งมอบดีกว่า อ่ะอันนี้คือมุมห้องส่งมอบนะฮะแต่จริงๆเนี่ยห้องส่งมอบเราจะจัดการเพิ่มอยู่นะ อ่าเพราะว่าบางทีห้องส่งมอบเนี่ย เราส่งมอบพร้อมๆกันเวลาเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่นะ เวลาที่เป็นเวลาของลูกค้าที่เขา fix ไว้อะฮะ ส่วนใหญ่เป็นเวลาเดียวกันหมดเลยคือเก้าโมง บางคนเก้าโมงเก้านาที บางคนเก้าโมงสิบเก้านาที แล้วแต่เอาลงเลขเก้าแล้วกันอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น สามสองศูนย์ ดี Sport เหมือนกัน ก็แสดงความยินดีให้กับลูกค้า ท่านที่ได้ครอบครองนะครับ สามสองศูนย์ ดี Sport รุ่นนี้ ซุปเปอร์มากๆนะฮะ โซนของห้องส่งมอบตรงนี้นะครับ ก็จะมีผนังที่แปะสติกเกอร์นะครับ เป็นวิวสวยๆนะครับ แล้วก็รถจอดตรงนี้นะครับ มาพร้อมช่อดอกไม้ดูสิ นี่อันนี้ช่อดอกไม้หมายถึงเนี่ยเนี่ยอันนี้คือรอส่งมอบแล้วนะฮะ เพราะว่าผมว่าลูกค้าน่าจะมาไม่เกินไม่เกินเก้าโมง ไม่เกินเก้าโมงนะนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณแปดโมง แต่ลูกค้าน่าจะมาประมาณเก้าโมงนะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นห้องถ่ายรูปด้วย แนะนำการใช้งานตัวรถด้วย รวมถึง อ่า ส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าถ่ายรูปสวยๆ ก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับอ่าใครอยากมาให้น้าเอกถ่ายรูปให้ แล้วก็มายืนถ่ายรูปส่งมอบสวยๆนะครับ ก็ติดต่อน้าเอกได้ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เส้นทางของรถที่จะลงไป service นะครับ ส่วนรถที่จะลงไป service เนี่ยก็เขาก็จะลงไปในในโซนของตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นศูนย์ service นะ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น service ศูนย์สีอะไรต่างๆพวกนี้จะรวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นลูกค้าที่อ่าอยากจะให้เราดูแลเนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการบริการเรามีครบทุกวงจรนะครับ รถ บี เอ็ม นะครับคิดถึงน้าเอกนะครับเจ้าชาย บี เอ็ม นะฮะยังไงก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการบริการแล้วก็การดูแลนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะดูในเรื่องของการเสนอราคา หรืออยากจะได้ราคาของรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ยังไงบอกน้าเอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับซุปเปอร์ หลังจากที่ไปดูรถให้ลูกค้าเสร็จนะครับ กลับมาเนี่ยต้องมาสอบ สอบมาตรฐานนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็เนี่ยฮะ อาจารย์นั่งบอกคือแบบตกไม่ได้นะครับ ถ้าตกนี่ห้ามรับลูกค้าเลยนะครับ นะต่อไปเป็นคิวของนาเต้นะครับนาเอกตกไปแล้วครับ เดี๋ยวรอซ่อม นะฮะ ต่อไปจะเป็นคิวพี่เต้นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นอาจารย์นะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ของเราครับ ถ้าตกนี่ ไม่ได้ครับ คะแนนเต็มร้อยครับ ผ่านเก้าสิบห้าครับ ไม่ได้ครับอาจารย์อาจารย์บอกแค่เจ็ดนาที จะรีบไปไหนครับอาจารย์
บอกไปนี้ผมทำจริงกี่ชั่วโมง
ทำจริงสองชั่วโมงอะพิก เออ
เจ็ดนาที
สองชั่วโมงนี่คือชัวร์เลยนะ แบบไม่มีข้อไหนตกอ่ะ นี่เจ็ดนาทีตกหนึ่งข้ออะคุณเอาอ่ะ นี่ฮะ การทำงานของพวกผมนะครับ ในแต่ละวันนะฮะ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าถ้าไม่ได้มาตรฐาน คุณไม่สามารถที่จะรับลูกค้าได้นะฮะ ซึ่งมันสำคัญมากนะ ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะสำคัญในเรื่องของชื่อเสียงของโชว์รูมด้วย รวมถึงมาตรฐานที่ตัวเองต้องมีกับลูกค้าทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นมันสุดยอดมากครับซูเปอร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับซูเปอร์ผ่านแล้วครับ อ่า คะแนนเท่าไหร่ครับนาพิก
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยคะแนนเต็มครับ รอบแรกได้เท่าไหร่ครับ
รอบแรกเหรอรอบแรกได้เก้าสิบเอ็ด
ฮะเก้าเอ็ดโอ้โห
เก้าสิบเอ็ด
อาจารย์เคี่ยวจัดอะเนี่ยครับ รอบนี้ได้หนึ่งร้อยเต็มนะครับ ซูเปอร์ บอกเลยซูเปอร์